สวัสดีครับ เรื่องแฟชั่นไทยนิดน่าสนใจนะครับ เรามีทั้งความคิดสร้างสรรค์ มีเอกลักษณ์โดดเด่นแต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าทำไมความพยายามหลาย ๆ ครั้ง ที่จะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกเนี่ย มันยังดูไม่สำเร็จเปรี้ยงปร้างสักที วันนี้เราจะมาลองคุยกันถึงบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งครับ ที่เขาเปรียบเทียบความพยายามของไทยทั้งอดีตปัจจุบัน กับโมเดลความสำเร็จของฝรั่งเศสเลยนะ เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ แก่นปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน แล้วทางออกที่เป็นไปได้คืออะไร คือเป้าหมายเราวันนี้อยากจะทำความเข้าใจประเด็นสำคัญสำคัญจากบทวิเคราะห์นี้ให้ชัดขึ้นครับ ว่าเส้นทางแฟชั่นไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์มันควรจะเป็นยังไงกันแน่ เอาล่ะครับ ลองย้อนไปดูอดีตกันก่อนเลย โครงการที่หลายคนอาจจะพอคุ้นๆชื่อ กรุงเทพเมืองแฟชั่น Bangkok Fashion City หรือ BFC นะครับ เปิดตัวปี 46 โอ้โห งบประมาณตอนนั้นสูงมากนะครับ 1.8 พันล้านบาท
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ
ครับ ตั้งเป้าใหญ่เลยนะ จะเป็นศูนย์กลางแฟชั่นเอเชีย เทียบชั้นนิวยอร์ก ปารีส มิลานเลยทีเดียว แผนงานก็ดูดีมากนะครับ ครอบคลุมหมด สร้างเมือง สร้างธุรกิจ สร้างคน มีวิจัย ดูเหมือนเตรียมมาดีมาก แต่บทวิเคราะห์บอกว่ามันไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันสะดุดไป
โครงการ BFC เนี่ยค่ะดำเนินการจริง ๆ ได้แค่ประมาณ 3 ปีเองค่ะ ก็ต้องยุติไปในปี 2549 ซึ่งบทวิเคราะห์เขาชี้ว่าสาเหตุหลักๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวนโยบายไม่ดีโดยตรงนะคะ แต่เป็นผลกระทบจากที่เขาใช้คำว่าความผันผวนทางการเมืองในช่วงนั้นมากกว่า
อ๋อครับ
ค่ะ พอการเมืองเปลี่ยนการสนับสนุนโครงการระยะยาวที่ต้องการความต่อเนื่องแบบนี้มากๆ เนี่ย มันก็เลยขาดไปค่ะ
ไปต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วถึงแม้จะมีความพยายามรื้อฟื้นนะในปี 2555 ใช้งบอีกก้อนหนึ่งประมาณ 100 ล้าน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดผลที่ยั่งยืนอยู่ดี บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ที่บทวิเคราะห์เขาเน้นเลยก็คือ โครงการแบบนี้มันต้องการสิ่งที่เรียกว่าความยั่งยืนเชิงนโยบายอะค่ะ
ความยั่งยืนเชิงนโยบาย
ใช่ค่ะ คือต้องมีความมุ่งมั่นสนับสนุนกันยาวๆ ไม่ใช่แบบเปลี่ยนรัฐบาลทีนโยบายเปลี่ยนที
ครับ ไม่งั้นแผนดีแค่ไหนก็
ก็อาจจะสูญเปล่าไปเลยค่ะ
น่าเสียดายจริง ๆ ครับ ทีนี้พอมองมาปัจจุบันบ้าง ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ชุดปัจจุบันที่รัฐบาลพยายามผลักดันอยู่ เห็นว่ามีตั้ง 13 อุตสาหกรรมเลย แล้วแฟชั่นล่ะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนั้น ได้รับการสนับสนุนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตามข้อมูลในบทวิเคราะห์นะคะ อุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยได้งบประมาณไปประมาณ 268.9 ล้านบาท
อืม
ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนจากงบซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดก็แค่ราวๆ 5.17%เท่านั้นเองค่ะ
5%กว่า
ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองเจาะลงไปดูรายละเอียดการใช้งบก้อนนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ งบประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ประมาณ 130 ล้านบาท
ๆครับ ครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ ถูกจัดสรรไปให้กับโครงการที่เน้น ส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าแฟชั่น จากทุนทางวัฒนธรรมไทยสู่สากล ซึ่งฟังดูแล้วมันก็จะเน้นไปที่การสร้างภาพลักษณ์ การจัดอีเวนต์เป็นหลักเลยค่ะ
เน้นออกงานเน้นโชว์
ประมาณนั้นค่ะ ในขณะที่งบสำหรับโครงการที่ควรจะเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ เช่น การอบรมพัฒนาคนอย่าง Fashion Alliance ได้ไป 95 ล้าน การสำรวจองค์ความรู้เพื่อพัฒนาอย่าง Reinvented Roots ได้ไป 35 ล้าน แล้วก็การพัฒนาอัตลักษณ์ผ่านวัตถุดิบซึ่งสำคัญมากนะคะ ได้ไปประมาณ 3.9 ล้านเองค่ะ
โอ้โห น้อยมากนะครับ เทียบกับส่วนแรก
ค่ะ ถ้ารวมส่วนที่เน้นสร้างรากฐานพวกนี้ทั้งหมดก็ยังได้แค่ประมาณ 134 ล้าน ซึ่งพอๆกับงบส่งเสริมภาพลักษณ์ก้อนเดียวเลย
การจัดสรรแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
คือบทวิเคราะห์เขาก็มองว่า ลักษณะการจัดสรรงบแบบนี้มันอาจจะสะท้อนแนวทางการทำงานที่ยังให้น้ำหนักกับการสร้างผลลัพธ์ที่มองเห็นได้เร็วๆในระยะสั้น
แบบวัดผลง่าย
ใช่ค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นการทำเพื่อแสดงผลหรือ doing for show มากกว่าจะเป็นการทำเพื่อสร้างฐานหรือ doing to build ที่มันต้องใช้เวลาใช้ความต่อเนื่อง อาจจะเห็นผลช้ากว่า
ๆ ครับ
ซึ่งแนวทางแบบนี้ก็อาจจะบ่งชี้ว่าความเข้าใจในโครงสร้างจริง ๆ หรือความต้องการของอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่ลึกซึ้งพอ แล้วมันก็อาจจะทำให้คำว่า soft power ถูกลดทอนความหมายลงไปเหลือแค่การจัดกิจกรรม จัดอีเวนต์ มากกว่าการสร้างระบบหรือสร้างคุณค่าที่มันยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ พอเห็นแนวทางของไทยแล้ว ทีนี้ลองข้ามไปดูฝั่งที่เขาสำเร็จมากๆ อย่างฝรั่งเศสบ้าง บทวิเคราะห์เขาก็พูดถึงเยอะเลยเลยครับ ตรงนี้น่าสนใจมากครับ เขาทำยังไงกัน ฝรั่งเศสถึงกลายเป็นผู้นำแฟชั่นโลกได้ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องดีไซเนอร์เก่งๆ อย่างเดียวแน่ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือความสำเร็จของฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่คนเก่งๆ แต่มาจากระบบที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งบทบาทของภาครัฐเนี่ยต่างจากที่เราคุยกันเรื่องของไทยเมื่อกี้เลยค่ะ บทวิเคราะห์เขาใช้คำว่า รัฐบาลฝรั่งเศสไม่ได้เป็นแค่ผู้ให้ทุนหรือ funder นะคะ แต่เขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์และกำกับดูแล คือ protector and regulators อุตสาหกรรมอย่างจริงจังเลย
ผู้พิทักษ์และกำกับดูแล
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลย แล้วก็ทรงพลังมาก ก็คือการที่รัฐบาลฝรั่งเศสใช้กฎหมาย เข้ามาคุ้มครองคำว่า haute couture หรือ haute couture นะคะ
อ๋อ คำนี้เลย
ใช่ค่ะทำให้คำนี้กลายเป็นเหมือนทรัพย์สินทางปัญญาของชาติไปเลย
ครับครับ
คือไม่ใช่ว่าใครอยากจะใช้คำว่า haute couture ก็ใช้ได้นะคะ มันต้องผ่านเกณฑ์ที่เข้มงวดมาก ๆ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมของเขาเป็นคนกำหนดและควบคุมเลย อย่างเช่น ต้องมีห้องตัดเย็บหลักหรือ atelier อยู่ในปารีส มีพนักงานประจำอย่างน้อย 15 คน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องนำเสนอคอลเลกชันเสื้อผ้าที่ออกแบบตัดเย็บตามสั่ง อย่างน้อย 50 ชุดปีละ 2 ครั้ง
โห มีข้อกำหนดละเอียดขนาดนั้นเลย
ละเอียดมากค่ะ แล้วการที่รัฐทำแบบนี้ มันคือการสร้างมาตรฐานสูงสุดที่ทั่วโลกยอมรับทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจแบบที่ไม่มีข้อกังขาเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่คลังการตลาดสวยๆ แต่คนทั่วโลกมั่นใจได้เลยว่า ถ้าเป็นออตคูทัวร์เนี่ย มันคือที่สุดของคุณภาพ คุณค่าและเอกลักษณ์จริง ๆ
เข้าใจเลยครับ การปกป้องและสร้างมาตรฐานให้คำคำเดียวเนี่ยมันสร้าง Impact ได้มหาศาลจริง ๆ แล้วนอกจากแฟชั่นชั้นสูงอย่างโอ๊ตกูตูล่ะครับ รัฐบาลฝรั่งเศสเขาสนับสนุนส่วนอื่น ๆ ในอุตสาหกรรมแฟชั่นยังไงอีกบ้างครับ
อ๋อ เขามองทั้งระบบเลยค่ะ คือสนับสนุนตลอดห่วงโซ่คุณค่าเลย แล้วก็รวมถึงประเด็นที่กำลังสำคัญมาก ๆ ตอนนี้คือเรื่องความยั่งยืนด้วยนะคะ
อืม ความยั่งยืน
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์เขายกตัวอย่างโครงการที่น่าสนใจมาก เช่น การที่รัฐบาลให้เงินอุดหนุนประชาชน ให้นำเสื้อผ้ารองเท้าเก่าๆ ไปซ่อม เพื่อลดขยะสิ่งทอ
ให้เงินไปซ่อมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีกำหนดวงเงินชัดเจนเลย ตั้งแต่ 7 ยูโรสำหรับซ่อมส้นรองเท้า ไปจนถึง 25 ยูโรสำหรับซ่อมเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
โอ้โห ดีจัง
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นรัฐบาลยังให้เงินทุนสนับสนุนอุตสาหกรรมรีไซเคิลสิ่งทอโดยตรงเลยนะคะ ตั้ง 49 ล้านยูโร เพื่อช่วยให้ธุรกิจด้านนี้มันอยู่รอดเติบโตไปได้ อันนี้มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลฝรั่งเศสมองอุตสาหกรรมแฟชั่นเป็นเหมือนระบบนิเวศอะค่ะ ที่ต้องดูแลทุกส่วนจริง ๆ ตั้งแต่ยอดพีระมิดอย่างฮอตคูชัวไปจนถึงฐานรากเลย คือเรื่องการจัดการขยะการรีไซเคิล
ครับ
การสนับสนุนที่มันครบวงจรแล้วก็จริงจังแบบนี้ มันก็ช่วยสร้างทั้งภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็สร้างคุณค่าทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมที่มันยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพความต่างชัดเจนมากเลยครับ แต่ก่อนจะไปถึงข้อสรุปความต่าง บทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นจุดร่วมบางอย่างระหว่างไทยกับฝรั่งเศสด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องทุนทางวัฒนธรรม
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลย คือทั้งไทยและฝรั่งเศสเนี่ยต่างก็มีทุนทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นพื้นฐานเหมือนกัน
ครับ
ประเทศไทยเราก็มีผ้าทอพื้นเมืองที่หลากหลายมาก เทคนิค ลวดลายอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ มีงานฝีมือที่ประณีตมากๆ ส่วนฝรั่งเศสเขาก็มีประวัติศาสตร์ศิลปะที่ยาวนาน มีเรื่องราวของโอ๊ตกูตูที่สั่งสมมานาน คือทุนทางวัฒนธรรมพวกเนี้ยจริง ๆ มันเป็นวัตถุดิบชั้นดีที่จะเอามาต่อยอดสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้ เหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ
ครับผม มีของดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดที่บทวิเคราะห์เขาเน้นย้ำเลยนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีทุนมากกว่ากันนะ แต่อยู่ที่กลไกเชิงโครงสร้าง แล้วก็กระบวนทัศน์การทำงานของภาครัฐ ว่าจะเอาทุนเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ยังไง ถ้าจะลองสรุปให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยภาครัฐเขาจะวางบทบาทตัวเองเป็นผู้พิทักษ์ ใช้กฎหมาย ใช้สถาบันเข้ามาสร้างแล้วก็คุ้มครองมาตรฐานของอุตสาหกรรม เป้าหมายหลักของเขาคือการสร้างคุณค่าและความน่าเชื่อถือในระยะยาว ให้เป็นที่ยอมรับระดับโลกเลย การลงทุนของเขาก็เลยจะมุ่งไปที่การสร้างระบบนิเวศทั้งหมด เชื่อมโยงทั้งการศึกษา วิจัยธุรกิจ
ครับ สร้างระบบ
ใช่ค่ะ ส่วนของไทยเราจากที่เห็นมา ภาครัฐมักจะวางบทบาทเป็นผู้ให้ทุนมากกว่า คือใช้งบประมาณเพื่อจัดกิจกรรมหรืออีเวนท์ที่เน้นผลระยะสั้น
เน้นจัดงาน
ค่ะ เป้าหมายก็เลยมักจะอยู่ที่การสร้างภาพลักษณ์ การสร้างการรับรู้ที่มันวัดผลได้เร็วๆ การลงทุนส่วนใหญ่มันก็เลยไหลไปที่การทำ PR การจัดอีเวนต์มากกว่าการสร้างรากฐานจริง ๆ จัง
อืม ชัดเจนเลยครับ
ๆ ค่ะ การเปรียบเทียบนี้มันก็เลยชี้ให้เห็นว่า แนวทางที่เน้นกิจกรรมระยะสั้น ๆ แบบบ้านเราเนี่ย มันอาจจะสร้างความน่าเชื่อถือที่ยั่งยืนในเวทีโลกได้ยากหน่อย การจะก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปได้ ก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาท วิธีคิดของภาครัฐครั้งใหญ่เลย จากแค่ผู้จัดอีเวนต์ไปสู่การเป็นผู้สร้างระบบ ผู้สร้างมาตรฐานอย่างจริงจังคำถามสำคัญก็คือ แล้วประเทศไทยจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางนั้นได้ยังไง
บทวิเคราะห์ก็ไม่ได้ทิ้งคำถามไว้อย่างเดียวนะครับ เขามีเสนอแนวทางออกไว้ด้วย น่าสนใจมากครับ มี 6 ข้อ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเส้นทางลัดเชิงกลยุทธ์ ซึ่งไม่ใช่ทางลัดแบบฉาบฉวยนะครับ แต่การปรับวิธีคิดเพื่อไปถึงเป้าหมายได้ยั่งยืนขึ้น แล้วก็อาจจะเร็วกว่าเดิมด้วย ข้อเสนอหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ข้อแรกเลยคือ เลือกและจิบจุงครับ เปลี่ยนจากการพยายามทำเยอะๆ พร้อมกันอย่าง 13 อุตสาหกรรมที่มันทำให้ทรัพยากรมันกระจายไปหมดมาเป็นการเลือกทำในสิ่งที่แข็งแกร่งจริง ๆ ให้มันลึกซึ้งไปเลย หรือ less but deep โฟกัสไปที่กลุ่มที่เรามีศักยภาพสูงจริง ๆ อย่าง 5F โดยเฉพาะแฟชั่นนี่แหละครับ ทุ่มทรัพยากรให้เข้มข้นไปเลย น่าจะเห็นผลกว่า
อืม น้อยแต่เน้น
ใช่ครับ ข้อ 2 คือ ตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาเลย เพื่อแก้ปัญหาความไม่ต่อเนื่องของนโยบาย ที่มันผูกกับการเมืองเหมือนที่ BFC เคยเจอมา ควรจะมีองค์กรอิสระที่มีอำนาจตัดสินใจจริง ๆ มีงบประมาณที่มั่นคงระยะยาว อาจจะ 5 ปี 10 ปี บริหารโดยมืออาชีพจริง ๆ จากเอกชนจากนักวิชาการ เพื่อให้วางแผนยาวๆ ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ อันนี้สำคัญมากค่ะ
ข้อ 3 อันนี้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นทางลัด สู่ความน่าเชื่อถือระดับโลกเลย คือสร้างมาตรฐานและคำศัพท์เฉพาะของไทยขึ้นมา คือมีกลไกทางกฎหมายหรือมาตรฐานรับรองอะไรสักอย่าง เพื่อกำหนดและคุ้มครองสินค้าแฟชั่นไทยที่มีเอกลักษณ์มากๆ อาจจะเป็นคำเฉพาะอย่างผ้าไทยชั้นสูง หรือเครื่องแต่งกายไทยต้นแบบอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อ เหมือนที่ฝรั่งเศสทำกับ Haute Couture
ใช่เลยครับ เพื่อสร้างความต่าง สร้างความน่าเชื่อถือ ป้องกันคนอื่นมาลอกเลียน แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้สินค้าเรา นี่คือการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาเชิงนโยบายเลย
น่าสนใจค่ะ
ข้อ 4 คือ ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครับ เปลี่ยนทิศทางการใช้งบ จากที่เน้นส่งเสริมภาพลักษณ์ จัดอีเวนต์ทำ PR ระยะสั้น มาเป็นการลงทุนในรากฐานระยะยาวจริง ๆ เช่น สนับสนุนสถาบันการศึกษาด้านแฟชั่น ให้ดีให้ครบวงจร ส่งเสริม R&D พวกวัสดุใหม่ๆ เทคโนโลยีที่ยั่งยืน หรือสร้างฐานข้อมูลกลางเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำพวกช่างทอช่างฝีมือ ไปจนถึงดีไซเนอร์ปลายน้ำเลย อันนี้คือการสร้างระบบนิเวศจากข้างในให้แข็งแรง
ค่ะ สร้าง Ecosystem
ข้อ 5 คือสร้างฐานตลาดในประเทศให้แข็งแรงก่อนครับ ก่อนจะไปมองตลาดโลกต้องทำให้คนไทยเรานี่แหละ ภูมิใจอยากใช้สินค้าแฟชั่นแบรนด์ไทยในชีวิตประจำวันจริง ๆ ให้ได้ก่อน สร้างแบรนด์ที่มันตอบโจทย์การใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ของที่ระลึก ถ้าตลาดในประเทศเราแข็งแรง มันก็จะเป็นฐานธุรกิจที่มั่นคง ในการจะก้าวไปต่างประเทศ
จริงค่ะ ต้องเริ่มจากบ้านเราก่อน
และข้อสุดท้ายข้อ 6 คือ ผสานวัฒนธรรมกับความร่วมสมัยครับ ต้องส่งเสริมให้ช่างฝีมือดั้งเดิมกับดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆ ได้ทำงานร่วมกันเยอะๆ เพื่อตีความมรดกทางวัฒนธรรมให้เข้ากับยุคสมัย สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรม มีดีไซน์ที่สื่อสารกับคนยุคนี้ได้ บทวิเคราะห์ใช้คำน่าสนใจว่า ต้องสร้างแบรนด์ที่จับจิตวิญญาณแห่งยุคสมัยหรือ Air du Temps ให้ได้ ไม่ใช่แค่เก็บของเก่าไว้ในพิพิธภัณฑ์
ตีความอดีตให้เป็นอนาคต
ประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ ข้อเสนอทั้ง 6 ข้อนี้ถ้าสรุปสั้นๆ เลยนะคะ มันก็คือการบอกว่าการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงที่มันยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดอีเวนต์ใหญ่ ๆ หรือทุ่มงบ PR แต่มันเป็นเรื่องของการวางแผนเชิงกลยุทธ์ระยะยาว การสร้างระบบที่มันเอื้ออำนวย การกำหนดและรักษามาตรฐาน แล้วก็การสร้างความน่าเชื่อถือที่มันจับต้องได้จริง ๆ มันคือการลงทุนเพื่อสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนมากกว่าการสร้างแค่กระแสที่เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ
ครับ พอฟังทั้งหมดนี้แล้วก็เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับว่าการจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นให้สำเร็จจริง ๆ อย่างที่ฝรั่งเศสทำได้ หรือตามข้อเสนอสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันต้องอาศัยการสร้างระบบที่แข็งแกร่ง มีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นรูปธรรมด้วย ซึ่งดูเหมือนมันต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานกันในระดับโครงสร้างเลยทีเดียว แล้วทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นถึงอะไรต่อไปได้อีกบ้างครับ
ถ้าจะลองต่อยอดความคิดจากบทวิเคราะห์นี้นะคะ นอกเหนือจากเรื่องนโยบายภาครัฐ การสร้างระบบ การสร้างมาตรฐานที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย บางทีการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็อาจจะอยู่ที่การสร้างวัฒนธรรมภายในประเทศเราเองนี่แหละค่ะ
วัฒนธรรมภายในประเทศ
ใช่ค่ะ คือการส่งเสริมให้เกิดความชื่นชม และที่สำคัญมาก ๆ คือเกิดความต้องการที่จะใช้สินค้าแฟชั่นไทยที่มีคุณภาพจริง ๆ มีนวัตกรรม แล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันได้จริง ๆ ให้มันก้าวข้ามภาพจำเดิม ๆ ที่อาจจะมองว่าเป็นแค่ชุดใส่ในโอกาสพิเศษ หรือเป็นแค่ของฝากนักท่องเที่ยวไปได้
ครับ ให้มันอยู่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเราจะสามารถบ่มเพาะหรือขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมตรงนี้ ให้มันเกิดขึ้นควบคู่ไปกับการปรับปรุงนโยบาย การสร้างระบบได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นอีกโจทย์ใหญ่ที่เราคงต้องช่วยกันคิด พิจารณากันในระยะยาวต่อไปค่ะ